สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ สี่สิบ นะครับ อ่า เอฟ ซี ก็รอถามกันเข้ามาหลายนะครับผม อ่าเอานะครับพามาหาปู่นะครับมาให้ปู่เน้นย้ำให้ก่อนออกนี่แหละครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อ่า งวดที่ผ่านมา หลักสิบหลักหน่วยล่างปูก็ถือว่าเดินดี นะครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับผมเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่า เอฟ ซี ก็รอถามกันเข้ามาหลาย นะครับ เอานะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันไปชมไปฟังนำกัน ล่มแน่ได้อพี่น้องเด้อเสียงล่มแน่ล่มแห้งแห้งมาเนี่ย นะครับอ่า งวดที่ผ่านมาครับหลักสิบล่าง หกหลักสิบล่างท่านผู้ชม นับปูกันเน้นให้คักอยู่หกหลักสิบล่าง นับหลักหน่วยหนึ่งพี่น้อง นะครับแต่ว่าปูบริจับให้ถ้าจับ ถ้าจับเต็มชุดเต็มสูตรปูก็ถือว่ามาหกหนึ่งตรงๆนะครับ เอานะครับมื่อนี้มาหาปูไม่ให้ปูเน้นให้ก่อนออกเลยท่านผู้ชมนะครับเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกัน นะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะท่านผู้ชม เข้าไปชมเข้าไปฟังนำกัน กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
สาธุค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับ พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่ สี่สิบ นะครับ เอฟ ซี ก็รอถามกันเขามาหลาย นะครับผมมื่อนี้เดินทางมาหาปู่เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ก็รอนะพี่น้องเนาะถามกันเขามาหลาย นะครับ มื่อนี้นะครับผมพาเดินทางมาหาปู่นะครับไม่ให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้ นะครับก่อนออกนี่แหละท่านผู้ชมนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับงวดที่ผ่านมาชุดล่างปูนี่ท่านผู้ชม นะครับอันนี้ชุดที่ปูเขียนให้นะครับหลักสิบ หกกับแปดเน้นที่หก นะครับหลักหน่วยหนึ่ง สอง หก แปด เก้า ปูไปเน้นคักคือหก สองท่านผู้ชม
แม่น
แต่ว่าปูว่าถ้าจับผู้ใด นะก็จับเอาในชุดนี้ แต่ว่าหลักแปดปูจับแปดหนึ่งอยู่หกปูไปจับหกหนึ่งให้ นะครับถ้าในชุดเนี่ยก็คือจับเนี่ยก็คือมาได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าชุดที่ปูจับให้บ่เข้า นะครับ
ห้องเรียนบ่เข้า
อ่าแต่ว่าชุดที่ปูจับให้บ่เข้านี่ปูเป็นมั่นใจหกสองนี่ปูบ่ได้จับ
แม่น
ตาสูตรปูมีมีหนึ่งอยู่หลักหน่วยถ่ายจับกับหกหนึ่งแปดปูจับแปดหนึ่งอยู่ได้นี่ หกกับแปดหลักสิบเน้นที่หก
มันมันจะมี แปดสองแปดหนึ่งแปดหกเนาะ
ครับ
มันก็หกหกสองหกแปดหกหนึ่งเนี่ย
หกหนึ่งผันมาจับนะปูเนาะ
ก็ เอาบ่เอา
เอานะครับท่านผู้ชม
<coughs> มันบ่มัน เลขหกหนึ่งบ่มัน
เอาไหมท่านผู้ชมก่อนนี่ตา เอฟ ซี ก็รออยู่ผู้พุ่นรออ่าให้ปูเขียนให้ก็ได้นี่ท่านผู้ชม นี่ครับปู นะครับ
เอาสุดเต็มก่อนเนาะ
ครับผม
ให้จังเน้น อันนี้คือสุดเต็มมัน
ชุดเต็มมาปัว
หมดก่อน หมดก่อน
อืม
ชุดเต็มเขามาเน้นหกตัวเดียวเนี่ยหกกับแปดหลักสิบหลักหน่วย
ครับ ครับ
มันจะเป็นแปดชุดแปดชุดคู่งวดดอกแต่ว่ากันเท่า
ครับอันนี้ชุดบนหรือชุดล่างปัว
กันเท่าอันนี้ล่างอย่างเดียวได้เลย
อันนี้ล่างอย่างเดียว
อันนี้แบบแบบเก้าสิบงวดขึ้นนี่
ครับ ครับผม
มันจะมาตัวหนึ่งมันมาสองตัวมันมาตัวนี้
ครับ
ตัวนี้บ่มี
ครับผม
มันมา ละมันจะเป็นแปดชุดงวดนี้ก็แปดชุดคือเก่าได้
แปดชุดครับผม เอาให้ปูเขียนให้เลยท่านผู้ชม
มันชุดเต็ม
ชุดเต็ม
มันชุดเต็ม
ครับผม ท่านผู้ชมชุดล่าง
หก แปด เก้าอันนี้หลักสิบล่าง
ครับ
งวดก่อนมันมันได้แต่หกตัวดอก มันมันได้แต่สามตัวแต่ว่างวดนี้มันได้
งวดงวดเมื่อกี้ได้งวดที่แล้วได้สองได้หกกับแปด
สามตัว สองตัว
ครับ
หลักหน่วย หลักหน่วยจะมี สามตัวนะ
ครับ
อันนี้จะเป็น สิบ อันนี้จะเป็นหน่วยด้าน จะเป็นเก้าชุดตรงนะ
ครับ
เก้าชุดตรง งวดนี้เขาเน้นตัวนี้ งวดก่อนเขาเน้นหกเห็นปะ
ครับ
นะ
หลักสิบเน้นเก้าเลยป่ะปู
แม่น หลักสิบเน้นเก้าหลักหน่วยเน้นที่สองให้นะ
ครับ
เอาออกไปเลย เน้นตัวนี้
โอ้ตัวเดียวเลยบ่ค่ะปู่
ไปจับเอาเม่นเบาๆเถอะ
ครับมี มีครูร่องมาปู มีครูที่มา
นี่แต่สุดทดลองมัน
ครับ
ฟันตัวเดียว
ฟันตัวเดียวชุดล่าง
นี่คือฟันตัวนี้
อ่า
มันก็จะมีแปดสองเห็นละ
อ่าเดี๋ยวชุดเดี๋ยวชุด
ตัวลองมันตัวเฮาเบา
เดี๋ยวชุดเต็มน้ำปูไม่ เอฟ ซี เบิ่งน้ำ ครับผม
นี่คือเต็มมัน
นี่พี่น้องชุดเต็มได้พี่น้องเด้อ
อันนี้ของ
นี่ นะครับ อ่าหลักสิบล่างหกแปดเก้านะครับหลักหน่วยเก้าศูนย์สอง นะครับชุดเต็มหกเก้า หกศูนย์หกสองแปดเก้าแปดศูนย์แปดสองเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าสอง นะครับ แปดสองนี่กันกันเน้นบ่ปู
แม่น
เอาปูบ่เขียนร่องให้เอฟซี
ตัวตัวหกสองนี่เฮาบ่เอาซื้อนี่นี่
ครับ
งวดก่อนนี่ตัวนี้ก็บ่เอานี่แปดเก้าแปดแปดนี่แม่นบ่
อืม ปูเล่นเน้นให้
มันจะเป็นแปดชุดแปดชุดงวดนี่
ครับ อันนี้ได้เก้าชุด
แม่นงวดก่อนมันจะเป็นสิบชุดตรง
ครับ บ่มีตัวบทเขียนตัวร่องให้บ่ปู
บ่เอาซ้ำนั่น
เก้าสองเม็ดเดียวจับเอานะปูเนาะ
แม่นแม่นจับเอา
อ่าท่านผู้ชม
มันเก้าสุดหนึ่งดอกเหลืออีกแปดสุดเท่ากับจับเอา
ครับผม ครับเอาท่านผู้ชมนะครับถ้าจับเต็มชุดจับเอาได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปูนะครับเน้นให้คู่เดียวคือเก้าสอง ตัวรองคือแปดสอง นับชุดล่างหลักสิบหกแปดเก้าหลักหน่วยเก้าศูนย์สองนะครับชุดล่างหกเก้าหกศูนย์หกสองแปดเก้าแปดศูนย์แปดสองเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าสองเม็ดเดียวเก้าสองนะครับชุดล่าง นะฮะ
จบ จบอยู่เมืองเก้าสอง
ครับผม <laughs> แต่ว่าปูมักตัวร่องคือแปดสองนะท่านผู้ชมเด้อนะครับผม เอาชุดบนท่านผู้ชมนะครับผม
อันนี้จะเป็นหลักสิบได้เลยนะ
ครับ
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหลักสิบ
ครับ
เดินมาเก้าสิบเจ็ดงวดงวดที่เก้าสิบแปดนั่นเลยนะ ส่วนหลักหน่วย อันนี้คือหน่วยได้เลยนะ
อันนี้สิบปะปู
หน่วยบน อันนี้สิบ
ครับชุดบนสิบโอ้หลักหน่วยเก่าตัวเดียวท่านผู้ชม
เก้าตัวเดียว
ครับ
มันจะมี เก้าหลักหน่วยได้ เจ็ดเก้า คือส่งขึ้นสิบเป่าเลย
เจ็ด
นี่สอง
เจ็ดเก้าเก้าเก้าบนนี้จะเป็นสองเก้า
สอง เก้า แม่ถ้าจะเน้นสาม
ครับ
ชุดตรงตัวอีกสามชุดจับเอา เมื่อไรตัว
เอาว่าจับให้เลยเพื่อปูจับไปเลยครับผม จับเต็มไปเลยปู
ไอ้ก็ยาวจับเอารถนี่หลักสิบ
ครับผม
มันจะมีอยู่หกชุดเลยมา
ครับ
หกหนึ่งเป็นหกหกชุดตรงตรง
คือปูคืองวดเมื่อกี้ปูบ่จับให้หกหนึ่งกับมาหกหนึ่งนี่ปู
แม่นให้จับเอาให้จับเอา
<laughs> ปูว่าจับเอาได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับก็จะมีเหลืออยู่ อ่าหนึ่งเก้า หกเก้าแปดเก้าที่ปูบ่ได้จับให้ นะครับจับเอาปูว่าท่านผู้ชม
จับเอา
ปูเน้นให้สามคู่ เอานี่ชุดบน นะครับ หลักสิบบนหนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้า หลักหน่วยบนเก้าตัวเดียว นะครับถ้าจับเต็มชุดจะได้หกคู่ท่านผู้ชม หนึ่งเก้าสองเก้า หกเก้า เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าอันนี้ปูจับเน้นไม่แค่สามคู่เจ็ดเก้าเก้าเก้าสองเก้า
แม่น
หลักร้อยตัวใดปู
บ่ใส่หลักหน่อย
บ่ใส่หลักร้อยอ่ะอ่า
อันนี้สุดเต็มมันได้เนี่ยนะ
ชุดเต็ม อ่
ชุดเต็ม
ชุดเต็มท่านผู้ชมนี่ชุดเต็ม
มันจะเป็นหกชุดตรงๆเห็นป่ะ
ครับเป็นหกชุดครับปู
หกชุดตรงๆ
อ่า เอา นะครับปูว่าชุดเต็มจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปู นะครับ คัดให้ เนาะปูเนาะ
แม่น
คัดให้เน้นๆอ่าท่านผู้ชมปู่สี่สิบแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ผู้ผู้ได้มักสิบเก้าก็จัดเอา
อ่า ครับอ่า ผู้ใดมักหนึ่งเก้า มักหกเก้ามักแปดเก้านี่จับเอา ชุดบนปูคัดให้เหลือสามคู่ท่านบอกปู โอ้เอาตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับชุดล่างกับเม็ดเดียวชุดล่างถ้าจับเต็มชุดจะได้เก้าคู่ ชุดบนถ้าจับเต็มชุดจะได้หกคู่ นะครับล่างเม็ดเดียวเก้าสองนะครับบนปูคัดให้เหลือเจ็ดเก้า เก้าเก้าสองเก้านะครับ โอ้
บ่เยอะ
บ่เยอะนะปูเนาะ
ซ้ำซ้ำสามตัวเห็นบ่
อ่า
ตัวเดียวเป็นตัวเก่าแล้ว
ตัวนี้ตัวเดียวกันนะปูเนาะเก้าสองสองเก้านี่ท่านผู้ชมนี่
งั้น
ก็แค่ก็จะมีเจ็ดเก้าเก้าเก้าแล้วก็เก้าสองสองเก้าเท่านั้นท่านผู้ชม
ถ้ามาบนมันจะเป็นสองเก้าใช่ไหมถ้าไปล่างมันจะเป็นเก้าสองใช่ไหม้
ครับ โอ
จะเป็นแบบนี้
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับอย่าลืมนะครับปูว่า ถ้าบ่มักชุดที่ปูเน้นให้จับเอาแน่ในหลักสิบหลักหน่วยนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเท่ากราบขอบคุณขอบคุณปูครับ
เดินพรเฮงๆปังๆ
สาธุครับปูให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
สาธุค่ะปู่
เอฟ ซี ก็รอมือนี้พามาหาปูแล้วให้โชคให้มาท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ